หลังจากเราห่างหายไปประมาณเดือนกว่าครับ มาดูรถ ไม่เคยล้างเลยครับ โอ้ย เจ๊งเลยแบบเนี้ย วันนี้จะมาสะสางสักหน่อยครับ เพราะว่าตัวเขากลับมาจากโคราชแล้ว ดู สนิมอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ย ใช้รถแบบนี้ ตาย เจ๊ง โอ้ อะไรวะเนี่ย หลอดไฟมันจะขาดข้างหนึ่งนะ ข้าง น่าจะเป็นข้างซ้าย เดี๋ยวเราจะถอดไปเปลี่ยนให้มันสมบูรณ์แบบ ดูไม่ทำงานเสร็จก็ไม่ดูแลเลยอะ ดูอะ โอ้ ทิ้งจน โอ้ ใช้รถแบบนี้อะเจ๊งหมด เจ๊งไหมแซม
เจ๊ง เจ๊ง
เจ๊ง <laughs> เจ๊งละ
ดูอะ ล้างรถจนสะอาดหมดอะ
อันนี้ก็รั่ว ฮะ
ข้างล่างไม่ได้เช็ดที่เฉย
อ๋อ ไม่ได้เช็ดว่ะ วันนี้จะมาต่อไฟตรงนี้ครับ ล้างก่อนดีไหมเนี่ย อะไรมันฉีดฉีด ไม่ต้องป่ะ สะอาดแล้วป่ะ โอ้ ตายแล้ว งานนี้ ใครที่มีรถนะ ถ้าไม่รักษารถแบบเนี้ย เนี่ย ปล่อยไว้อย่างนี้นะ อย่าทำนะ เดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหาย สนิมมันจะกินหมด เราก็จะทำการล้างครับ นี่เลย อยากมีแต่ไม่อยากทำ ไม่อยากจะล้าง
<laughs>
สะอาดนี่นะ <laughs> เนี่ยสะอาด เฮ้ย ไปดูกาว เอาอันนี้มาติดหน่อยสิ มันมีไหม เดี๋ยวเราจะทำตัวนี้ใหม่ด้วยเนี่ย อันนี้กันสายไฟครับ สายไฟเวลาเราย้ายรถอ่ะ มันจะไม่เกาะสายไฟ เรามีเทคนิคแล้วแหละ เราไปดูตัวอย่างมาครับ ของเมื่อวานของ 200 SCM อ่ะ แซม เขาจะใส่ตรงเนี้ย เนี่ย เขาจะหาน็อตมาใส่ตรงเนี้ย ข้างบนเนี่ย ฮะ
มันบ่หมดตัวเนี่ย
ไหน ไม่ใช่น็อต แล้วก็เอาไม้ไผ่อะมาผูกกับตัวเนี้ย ไม่ต้องผูก
เออ มีน็อต
นี่มันมีน็อตตรงเนี้ย เห็นไหม แล้วตรงเนี้ยไม่ต้องหักตรงเนี้ย เราก็เอาเชือกมาผูกตรงนี้ นี่ เวลาย้ายอ่ะ จะมีเชือกผูก เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยหาน็อตตัวนี้มาใส่ แล้วผูกเอา ไม่ต้องไปยึดกับตัวนี้มันขี้เหร่ โอเคไหม เดี๋ยวต้องเอาดินออกก่อนนะ แต่เขาก็ล้างได้ดีมากเลยอะสะอาด แต่ไม่เอาดินออกจากแท็กแค่นั้นเอง นี่ตัวนี้ทำไมมันดังวะ เดี๋ยววันนี้ให้แซมวิ่งติดไฟตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่ไง
ฮะ <laughs> อ๋อ มาดัดแปลงเอาเองตัวเนาะ
ไม่ ก็ถามไงว่าจะใส่
ใส่ไฟ ใส่ตรงนี้ดวงหนึ่ง เดี๋ยวเอาถอดมาก่อน นี่คือไฟที่เราซื้อมาครับ วันนั้นใส่แล้วมันไม่ได้ ถอดมา จะใส่ตรงเนี้ย เฮ้ย ใส่ตรงนี้ดีป่ะ ลองดูสิ
ตรงนี้นะ
เออ มันติดป่ะ
ติดแล้วนะ
อ๋อ ถ้าฝั่งนี้ล่ะ
นี่ ติดตรงนี้ได้ไหม
เออ ถ้าถอดตรงนั้นใส่อ่ะ พอดี ฮะ เจาะคว้านให้มัน ตรงเนี้ย คว้านให้มันใหญ่วะ แล้วก็ใส่กับน็อตตัวเนี้ย
เอาสว่านไม่เจาะ
ก็สว่านนี่แหละ เอาเจาะได้
คว้านให้ใหญ่เท่านี้นะ
เออ คว้านให้ใหญ่เลย เดี๋ยวเราเอาดินออกจากนี้ก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟข้างหลังด้วยครับ เดี๋ยวถอดกรอบไฟออกก่อน ไปซื้อไฟมาใส่ครับ ให้มันครบขบวนการ
มันคือแตกวะ
ฮะ แตกคือโดนขูด
บ่ เบิ่งวะ
เฮ้ย
สีมันแตกๆ นะ
อันโป้บ่ดีวะ นี่ เนาะ
เออ
เป็นน้ำสีโป้
แม่นติวะ บ่ มันแตกมาเลย
เห็นปะ
เออ
เป็นน้ำสีโป้แหละ หรือขัดบ่ดี
เนี่ย เบิ่งวะ
เห็นปะ
เออ เบิ่ง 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 แตกหมด เบิดดากเลยเนี่ย
<laughs> แตกวะ
เออ คือแตกวะ
เออ เดี๋ยวพ่นไม้พ่นซ้ำอีก แปลว่าคนโป้บ่ดี
แม่นติ
เห็นปะ มันขาดข้างเดียวปะ
ข้างเดียว
น่าจะข้างนี้แหละ ตัวนี้แพงเด้อ อย่าให้มันแตกนะ อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เป็นพันเลยนะ อ้าว ถอดมาแล้ว น็อตมันเท่ากันหมดไหม ไม่เท่ากันด้วยเนาะ อันสั้นใส่ตรงไหน
ตรงกลาง
เออ ว้าว เออ มันอยู่ตรงนั้นแหละ
อันนี้ไม่เห็น
ตัวสวิงอ่ะ
ก็นี่ไง สีแดงอะ
ถอดผิดข้างแล้วงั้น
ฮะ บ่ อันนี้ทางนี้บ่ขาด ขาดทางพุ่นหรือเปล่า
ทางนี้บ่ขาดเลยวะ
เอาถอดกันเอา